สวัสดีค่ะ วันนี้นิดไปร้านเนตโต้กับร้านเบเกอรี่มานะคะ สามีนิดชวนนะนิดไปเดินเล่นไหมไปซื้อของไหมอยากได้อะไรหรือเปล่า ฉันจะต้องไปส่งจดหมายนะคะ ก็คือเป็นของที่มีคนสั่งสามีนิดเขาขายของลงใน Kleine eBay Anzeige นะคะ แล้วก็มีคนสั่งเขาก็เลยจะต้องเอาไปส่งให้ลูกค้า เราไม่ได้ขายของออนไลน์หรือว่า ขายของที่มีสต็อกเยอะๆอะไรประมาณนั้นนะ เป็นของเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็สามีนี้เขาไม่ต้องการแล้วก็เลยลงขายใน eBay เล็กๆนะคะ แบบนั้นนะเผื่อใครอยากจะสั่งของจากนิดนะคะ คือเราไม่ได้ขายประมาณนั้นนะ <laughs> เราขายของเก่านะคะ ถ้ายังไงมาดูกันเลยนะคะวันนี้ได้อะไรมาบ้างนิดตั้งใจไปเดินเล่นแล้วก็ได้ของที่นี้แบบคราวก่อนนึกอยากได้ แล้วก็กระดาษทิชชู่เนี่ยก็หมดนะคะนี่ก็เลยไปได้มา แล้วก็มีของที่เขาลดราคาหลายอย่างนะนี่ก็เลยได้มาหลายอย่างนิดนึงนะคะ มาดูกันเลยค่ะวันนี้ได้อะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยที่นิดได้มาก็จะเป็นน้ำเปล่าโซดา 4 แพ็คเล็กนะคะอันนี้แกะดื่มแล้ว 1 ขวดนะคะ ตอนที่อยู่ในรถนี่หิวน้ำมากเลยนะ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดที่นิดได้มานะคะ อันนี้จะเป็นร้านเบเกอรี่ในหมู่บ้านนิดเองนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นร้านของเนตโต้ทั้งหมดเลย มาดูอย่างแรกเลยนะคะ แม่บ้านขี้เกียจเนาะคราวนี้นิดซื้อเป็นพิซซ่าสำเร็จรูปมานะคะ ก็จะเป็นแป้งพิซซ่าแล้วก็จะมีตัวซอสด้วย เวลาที่นิดทำเองเนี่ยนิดจะผสมตัวซอสนี้ใหม่นะคะ เล็กน้อยถือว่าง่ายเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งนวดแป้งเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรอด้วยสามารถนวดแล้วก็เอาเข้าเตาอบได้เลยประมาณนั้นนะคะ ก็เลยซื้อมา1กล่อง ต่อไปก็จะได้ออร์แกนิกเป็นลักซ์นะคะ ลมควัน อันนี้ราคาสูงนิดนึงแต่ว่าเขาอร่อยนะ จะไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะคะ ต่อไปก็จะเป็น Frikadelle ไม่น้องฟิโอน่าก็สามีนิดนะคะ แอบมาแกะแหว่งไปนิดหน่อย เขาจะมีหมูกับไก่นะคะ อันนี้จะเป็นหมู ต่อไปก็จะเป็นเนย Kräuterbutter อันนี้เขาลดราคานะคะ นี่เห็นแล้วโอเคเลยนะ นี่ชอบเป็นแบบเล็กๆกระทัดรัดนะคะ นี่จะเอามาใส่ตู้แช่แข็งเอาไว้นะ แล้วเขาก็ราคาถูกกว่าอีกของยี่ห้อหนึ่งเนี่ยประมาณน่าจะเท่าตัวเลยนะคะ นี่ก็เลยซื้อมา 3 แพ็คเลยนะคะ เพราะว่าเขาลดราคาด้วย ต่อไปก็จะเป็นนมสดนะคะ คราวนี้นี่ซื้อแบบเป็นกล่องมาแต่ว่าเป็นนมสดนะคะ แล้วก็อยู่ได้นานนิดนึงก็ประมาณสัก10 วันนะคะ หรือไม่ก็ 2 อาทิตย์นะนมสดอันนี้ปกตินี้จะซื้อแบบเป็น haltbar ก็คือแบบอยู่ได้นานประมาณ 2-3 เดือนนะคะ อันนั้นจะไม่ใช่นมสดแต่ว่าก็เป็นนมเหมือนกันเนาะประมาณนี้นะคะ 3.5 ไขมัน แล้วก็จะมีKartoffelsalat สามีนี้เขาชอบกินมาก ถ้านี้ไม่ได้ทำเองสามีนี้เขาก็จะซื้อเป็นสำเร็จรูปแบบนี้นะคะมันฝรั่งสลัด ต่อไปก็จะเป็นมะนาว1พวง ลูกใหญ่มากเลย ผสมกับน้ำผึ้งดื่มในน้ำโซดาเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ ลดหุ่นด้วยนะ คือเขาช่วยนะคะในการลดหุ่นเวลานิดลดน้ำหนักนะคะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ดื่มนานแล้วนะ แล้วก็ได้หัวหอมแดงมานะคะ อันนี้จะเป็นหัวหอมแดงที่เยอรมันเนาะ มีอยู่ 2-3 ลูกดูสิ ลูกเบ้อเร่อเลยอะ3ลูกใน1ถุง โอ้โห อันนี้จะเป็นน้ำคล้ายๆสไปรท์นิดๆนะ แต่ว่าจะมีกลิ่นเหมือนหมากฝรั่งอะไรประมาณนั้นนะคะ เด็กๆชอบมากเลยนะคะ จะเป็นของตุรกีซื้อมา2กระป๋อง มีขายที่เนตโต้นะคะ มะเขือเทศ1กระปุกใหญ่ 500 กรัมนะ น่าจะประมาณนั้นนะคะ ใช่แล้ว 500 กรัม ต่อไปนี้ก็ได้ Oliven มา1ขวด ตั้งใจจะเอามาใส่หน้าพิซซ่านะคะนี่ อันนี้ราคาไม่แพงด้วยนะ ถ้านิดดูไม่ผิดก็คือแค่ 89 เซนต์นะคะ อันนี้ แตงกวา2ลูกตั้งใจมากเลยนะคะ อยากได้แตงกวา ดูสิ มีรอยขูดด้วย แต่ไม่ใช่รอยกัดนะ <laughs> แต่เหมือนรอยกัดเหมือนกันเนาะ แตงกวา2ลูกนะคะ ตั้งใจเอามาเลย โมซาเรลล่าชีส น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าบอกว่าอยากกินนะคะ นี่ก็เลยซื้อมาให้2ห่อแบบก้อนใหญ่นะคะ แล้วนี้ก็มีก้อนเล็กด้วยนะ เดี๋ยวนี้ให้ดูนะคะ Eiersalat ของสามีนิดสำหรับอาหารเช้านะคะ ต่อไปนิดก็ได้ Gemüsesuppe หรือว่า Suppengemüse นะคะ มา1แพ็คสำหรับทำซุปนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาจะมีหลากหลายในนี้นะคะ แล้วก็ทำซุปได้อร่อยมากๆเลย นี่ก็เลยซื้อมา1แพ็คนะคะ ช็อกโกแลตขาวน้องฟิโอน่าชอบทำคุกกี้มากๆเลยนะคะ นี่ก็เลยซื้อมาให้น้องฟิโอน่า2กล่องเพราะว่าเขาอยู่ตรงแถวที่ลดราคานะคะ นี่ก็คิดว่าเขาน่าจะลดราคา ซื้อมาให้2กล่องแบบ XXL เลยนะคะ ไซส์ใหญ่ แล้วก็จะมีวีโน่ของโปรดนิดเองนะคะ ซื้อมาตุนเอาไว้ เพราะว่านิดชอบมากๆเลยเวลาเราไปเดินในป่าหรือว่าไปเดินเล่นหรือว่าที่บ้าน <laughs> 1แท่งมี4ชิ้นประมาณนี้นะคะ นิดจะกินกับน้องซาร่าน้องฟิโอน่าแบ่งๆกันกินนะ คนละก้อน2ก้อนประมาณนี้นะคะ อร่อยนะ แล้วนิดก็ได้ Knäckebrot มา2กล่องนะคะ เขาลดราคาหรือเปล่านิดก็ไม่แน่ใจนะ แต่นิดเห็นป้ายเหลืองๆนะคะ เขียนว่า 99 เซนต์นะคะ นิดได้แบบเป็น Vollkorn นี่นะคะ Vollkorn กับ Roggen มา นี่ อย่างละ1กล่อง เอามาตุนไว้ที่บ้านนะคะ อันนี้เขาอยู่ได้นานหลายเดือนเลยนะนี่ถึงปีหน้าเดือน4ต่อไปก็ได้เลสน้องฟิโอน่าชอบมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรสหัวหอม sour cream นะคะ น้องฟิโอน่าชอบมากๆนี่เลยซื้อมาให้1ห่อรู้สึกว่าลดราคาเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่แน่ใจเท่าไหร่เพราะว่าเรารีบไปรีบกลับนะคะ ก็เลยไม่ทันได้ดู แต่ว่าจากที่เห็นกองๆอยู่เขาจะมีป้ายสีเหลืองบอกนะคะว่า 99 เซนต์นี้ก็เลยซื้อมา1ห่อ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนจะลดราคา <laughs> วันนี้รู้สึกว่าคือไม่ค่อยแน่ใจอย่างที่บอกว่าเขาอยู่คนละจุดกับทุกครั้งที่ลดราคานะคะ ก็ได้มาอย่างละห่อ แบบเป็น ช็อกโกแลตกับเป็น Haselnuss นะคะ อย่างละห่อ ห่อเล็กๆก็กระทัดรัดนะคะ เวลานิดพกพาไปไหนมาไหนก็สะดวกดี สามีเขาได้น่าจะเป็นที่รดน้ำต้นไม้นะคะ อันละ2ยูโร99นี่สามีนี้ซื้อมา2อันเลยนะ โอเคนะคะ ของสามี อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะคะ นิดจ่ายไปทั้งหมดของร้านเนตโต้ นี่เลย 65ยูโร38เซนต์นะคะสำหรับร้านเนตโต้ Kinder Pingui 1กล่องสำหรับเด็กๆ น้องฟิโอนาบอกว่าแม่หนูอยากกินโอเรโอมากๆเลย นี่ก็จำเอาไว้นะคะ ถ้าเด็กๆบอกว่าอยากกินอะไรนี่ก็จะซื้อมาให้นะคะ แล้วนี่ก็ไปหามาให้น้องฟิโอนา1กล่อง <laughs> แบ่งๆกันกินนะคะ ในนี้มี4ห่อ นี่เลย ก็เล็กๆกระทัดรัดดีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระดาษ อันนี้จะเป็นกระดาษ Cosmetic Tissue นะคะ นี่ซื้อมาเอาไว้สำหรับบนห้องนอน1กล่อง แล้วก็อีก2กล่องก็เอาไว้ห้องข้างล่างนี้นะคะจริงๆแล้วเราหมดเยอะเหมือนกันนะ ปกตินี่จะซื้อตุนไว้ตลอดประมาณ4กล่องที่บ้านนะคะ แต่ตอนนี้เหลือในตู้ประมาณ1กล่องหรือ2กล่องนะ เดี๋ยวถ้าไปคราวหน้านี้ก็อาจจะเอามาเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราใช้กันบ่อยมากๆเลย บางครั้งเด็กๆก็ใช้เช็ดจมูกด้วยอะไรด้วยนะคะ อันนี้เขาเป็นแบบ4แผ่นนะคะ หนาเหมือนกันสามารถเช็ดจมูกได้นะคะ อันนี้ตั้งอยู่บนโต๊ะสะดวกมากเลยสำหรับนิดนะคะ นิดเลยชอบแบบนี้ แล้วก็ได้กระดาษเช็ดก้นมา2แพ็คนะคะ ตอนนี้เนี่ยซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ทางร้านบอกว่าแล้วแต่เธอ <laughs> คือนิดถามก่อนนะว่าฉันเอาไป2ห่อได้ไหมว่าที่บ้านอ่ะหมดเลยนะในห้องใต้ดินของนิดนะคะ ปกตินิดจะซื้อตุนไว้ตลอดอยู่แล้ว2แพ็คนะคะ แล้วพอคราวนี้เนี่ยนิดใช้หมดคือที่เหลือเนี่ยจะอยู่ในตู้นะคะ แต่ว่าหมายถึงที่อยู่ห้องใต้ดินเนี่ยคือหมดเลยนะ นี่ก็เลยไปซื้อมาเพิ่มนะคะ เอาไว้สำหรับห้องใต้ดิน1ห่อ แล้วก็แกะเอาไว้ในตู้อีก1ห่อนะคะ แล้วคราวก่อนแต่ละครั้งเนี่ยนิดไปนิดอยากได้ ถุงมือยางนะคะ เวลานิดทำอาหารทำกับข้าวทำขนมนิดก็ใช้บ่อยเนาะนิดก็เลยซื้อมาเพิ่มอีก1อันเลยนะคะ ตุนไว้เลยที่บ้านนะ ถึงจะไม่ใช่ช่วงโควิดเราก็ใช้นะคะ เพราะว่านิดเอาไว้ทำสวนด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยมันต้องใช้เยอะนะคะ ก็เลยซื้อมา1อันในนี้ก็จะมี100ชิ้นนะคะ ข้างๆเขาก็จะมีบอกวิธี ลองไซส์นะคะ ว่าของเราเนี่ยไซส์อะไรของนี้ก็จะเป็นไซส์ M Mittel นะคะ ประมาณนี้ไซส์ Mittel คราวก่อนสามีนี้เขาซื้อมาผิดนะคะ จะเป็นไซส์ใหญ่ก็ไม่เป็นไรเอาไว้ให้สามีใช้นะคะ ส่วนนี้ก็ใช้อันนี้นะมอสซาเรลล่าชีสนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ 50% ไขมันน้อย ส่วนอันนี้จะเป็นแบบ 45% ไขมันนะคะ แต่อันเนี้ยจะอร่อยนะ เพราะว่ามีความอ้วนนะ <laughs> น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าชอบ คือครอบครัวเราชอบทานมากๆเลยนะคะมอสซาเรลล่า แต่ว่าปกตินี่จะซื้อแบบเป็นชิ้นใหญ่ คราวนี้น้องฟิโอน่าบอกว่าอยากจะเอามาผสมเองนะคะ ใส่บาซามิโคนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เลยซื้อแบบเป็นอันเล็กมาให้เราจะได้ไม่ต้องหั่นเนาะ ให้น้องปรุงแล้วก็ทานได้เลยนะคะ แล้วก็แบบพกพาด้วยนะ น้องฟิโอน่าบอกว่าคราวหน้าเราไปเดินเขากัน แม่ซื้ออันนี้มานะ หนูจะห่อไปกินด้วย นี่ก็เลยซื้อมาให้2อันนะคะ เผื่อเราได้ไปเที่ยวข้างนอกบ้านกันอีกนะคะ ต่อไปได้ Oliven ใส่ไส้ชีสนะคะ Frischkäse สามีนิดเป็นคนหยิบมา1อัน แล้วก็จะมีเพปเปอโรนีไส้ Frischkäse เหมือนกันนะคะ อันนี้ของโปรดพวกเราทุกคนเลยนะคะ ยกเว้นน้องซาร่านะ ต่อไปก็จะเป็น Quark นี่ซื้อมาเป็นแบบ 0.2 ไขมันนะคะ อันนี้ก็โอเคเลยนะคะ ไม่อ้วนหรืออ้วนน้อยเนาะนี่จะชอบติดคำว่าไม่อ้วนไม่อ้วนจริงๆแล้วอ้วนนะคะ แต่อ้วนน้อย แล้วแต่ว่าเรากินเยอะหรือกินน้อยนะคะ ก็จะประมาณนั้นเนาะ Griechische Joghurt อันนี้จะเป็นรสเชอร์รี่นะคะ หรือว่า Kirsche ต่อไปก็จะเป็นชีสนิดซื้อชีสมา2ห่อนะคะ จะเป็นชีสสำหรับอาหารเช้าหรือไม่ก็เวลานิดทานเล่นนะคะ เวลานิดกินเล่นเนี่ยนิดจะโรยเกลือพริกไทยนิดนึงอร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นของเกาด้าแล้วก็มาสดาม่านิดจะซื้อแผ่นเล็กๆนะคะ ถ้าใครสังเกตนิดชอบซื้อเป็นแบบเนี้ย เขาจะอร่อยรสชาติเขาจะ กำลังดีนะนิดชอบเป็นแผ่นเล็กๆแบบนี้นะคะ หั่นแบบ fein เลย นี่ จะมีแบบแผ่นหนาก็มีนะคะ แต่อันนั้นก็จะเป็นแบบว่า มันก็จะเนื้อแน่นนิดนึง อันนี้จะเป็นแบบเบาๆบางๆนะคะ ประมาณนั้นละกันเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นร้านเบเกอรี่นะคะ นิดได้เห็ดมาให้น้องซาร่า <laughs> อันนี้จะเป็นเหมือนอะไรนะ Gummibärchen ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นรูปร่างของเห็ดเขาก็จะมีรสชาติอร่อยนะ นิดชอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยแย่งน้องซาร่ากินนะ นิดซื้อมาให้น้องซาร่า 20 ชิ้นนะคะ น่าจะตกชิ้นละ 5 เซนต์นะคะ ถ้านิดจำไม่ผิด แล้วก็ได้โดนัทสมาร์ตี้มาให้น้องซาร่ากับฟิโอนาคนละก้อน อันนี้จะเป็น Vollkornsemmeln จากโมนนะคะ นี่ถามเขาแล้วนะคะ คล้ายๆเมล็ดเชียเหมือนกันนะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ คราวนี้นี่ก็เลยตั้งใจถามนะคะ เขาก็บอกมานี่ก็ซื้อมาด้วย1อัน ครัวซองนะคะนี่ซื้อมา1อัน คราวก่อนเนี่ยนิดอาจจะพูดผิดนะคะ เพราะว่าที่เยอรมันเนี่ยบางคนเขาก็เรียกว่าโครซาน บางคนเขาก็เรียกว่าครัวซอง คือมันสามารถเรียกได้2อย่างแล้วก็ปัมเบอร์เกอร์อีกนะคะ นี่ก็เลยอาจจะเรียกผิดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ แต่เวลานี้จะเรียกนี่ก็อ่านเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ก็เลยออกเสียงผิดนะคะ เป็นแบบเหมือนโครซานนะคะ แต่ว่า สามีนิดกับนิดเนี่ยเราก็ลองหาในอินเทอร์เน็ตเลยนะนิด search หาเลยนะคะ ว่ามีคำว่าโครซานอยู่ไหม สรุปแล้วเขาก็เรียกกันว่าโครซานเหมือนกันนะคะ แล้วก็โครซองด้วย แต่ว่าโครซองเนี่ยจะเป็นที่นิยมเรียกเพราะว่าเป็นภาษาจากฝรั่งเศสอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะ มาแก้ตัวนิดนึง <laughs> จากที่พูดผิดคราวก่อนนะคะ แล้วก็ได้เปรเซ่มา1อัน แบบไม่มีเกลือนะคะ นี่จะซื้อแบบไม่มีเกลือตลอดเลยสำหรับร้านเบเกอรี่นี่จ่ายไปทั้งหมด 5.50 ยูโรนะคะ พอดิบพอดีเลย
และนี่ก็เป็นของกินของใช้ทั้งหมดสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ บางอย่างก็อาจจะหมด บางอย่างก็อาจจะไม่หมดนะคะ ก็จะประมาณนี้ตลอดเลยนะ เราไม่ได้จะต้องกินหมดก่อนแล้วก็ไปซื้อนะคะ ถ้าเราได้มีโอกาสออกไปข้างนอก เราก็จะไปซื้อแล้วก็ตุนเอาไว้เลยนะคะ คือจะไม่รอเวลาเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ